ครับตัวนี้เป็นระบบ เก้าสิบหก นะครับใช้บอร์ดรุ่นอ่า HV สามหนึ่งศูนย์ ดี สิบ KVA ครับผมได้ทำการอัดโปรแกรมไปแล้วเป็นระบบ เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอ็ม พี พี ที ตัวเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ระบบ เก้าสิบหก วี นะครับแล้วก็ V ออกอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะลอง test load กับ เครื่อง ดูดฝุ่นตัวนี้นะครับสเปคบอกว่า เท่าไหร่ สองพัน วัตต์นะครับเราเราเราจะมาดูว่า เก้าสิบหก เนี่ย กินกระแสขนาดไหนถ้าเราใช้โหลด สองพัน วัตต์นะครับ เดี๋ยวนะตัว ตัวเครื่องจะมี ดู ผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ช่วงที่เปิด ตัวนั้นอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผมจะให้ดูแค่คลิปนะครับ อาจารย์เปิดเลยครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ร้อย ตัวนี้ นะครับยิงกระแสไป สิบเก้า amp นะครับ ในโหลด สอง เค นะครับ ตัวนี้ นะครับส่วน V V ที่ใช้อยู่ตอนนี้ นะครับเนี่ย หนึ่งร้อยห้า V แล้วก็มีอุณหภูมิ สี่สิบองศานะครับ แดดในขณะนี้ ตอนนี้ครับ ก็สบายแล้วพอแล้วพระอาจารย์ไม่ได้ยินเสียง ครับ การทำงานเครื่องมันก็จะทำงานออโต้นะครับ ทำงานออโต้ของระบบพัดลมมันจะเปิดเองนะครับขึ้นสถานะ cooling เนี่ยเมื่ออุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น เก้าสิบหก วี นะครับแบบหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับ V ออกไม่มีตกนะครับ เดี๋ยวพามาดู ทางแผงนะครับ ทางแผง ผมมาส่งเครื่องนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นของ ช่างเขาติดไว้นะครับผมมาส่งแค่เครื่องนะครับมาส่งเครื่องแล้วก็เซตอัดโปรแกรมเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ค่า floating เท่าไหร่การชาร์จเท่าไหร่ตัดเท่าไหร่นะครับ แผงนะครับ สี่แผงสามแผงใช่ไหม
สิบสอง สิบสองแผง
สิบสองแผง
แต่ใช้แปด
ก็อนุกรมสี่ นะครับแล้วก็สามสตริงเลยได้สิบสองแผงนะครับ ลงมาที่ เอ็ม พี พี ซี ตัวเขียวนะครับ ตัว นั้นก็ชาร์จลงเข้า แบตลิเธียมนะครับตัวนี้เป็นตู้ของทาง วัด ทำขึ้นมาเลยนะครับเวลา นั้นก็ปิดหมดเลยนะครับเขาจะปิดเข้าหมดเลย ครับก็มี พัดลมนะครับ ตัวนี้ระบายอากาศ เห็นไหมพระอาจารย์จะปิดให้ดู ระวังหนีบสายพระอาจารย์ครับ เออเดี๋ยวก็ปิดอย่างนี้ครับ ปิดอย่างนี้พอเปิดออก ด้านในก็จะ มีพวก ตัวนี้นะครับส่วน ทางเข้าแบตนี้ก็เป็นตัวชาร์จนะครับชาร์จตรงนี้ตัวนี้ออกใช้นะครับเราเน้นที่จะใช้เบรกเกอร์ แบบนี้นะครับก็คือตัดก็ตัดเลยขาดก็ขาดไปเลยนะครับ อ่ะตัวนี้อาจจะ ไม่ดีเท่าแต่เรา เดี๋ยวว่าอาจารย์จะเปลี่ยนทีหลังเองตัวนี้นะครับเป็นส่วนของงานของจ้างอีกท่านก็จะมาเก็บเอา นะครับส่วนผม มีตู้นี้แล้วก็ติดเครื่อง test เครื่องจูนระบบอัดโปรแกรมเครื่องเป็นเก้าสิบหก นะครับผมประมาณนี้ครับ ก็ test ตู้เชื่อมก็ลากไปแล้วครับแต่ ไม่เยอะเพราะว่ามันกินกระแสสูง นะครับระบบเก้าสิบหกก็ ที่ สองเค ก็กินประมาณ สิบแปด amp ตามคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ มีประมาณนี้ นะ
นี่แม่บอกซื้อดูแว่นอ๋อบ่แล้วนี่ไปจับช่องหมูนี่
ดูกัน ครับ
อันนั้นแค่นก็ได้
โอเคนะครับก็ นี่ก็เป็นการรีวิวเล็กน้อยส่วนการรีวิวหนักๆอีกเดี๋ยวรอให้พระอาจารย์เดินสายเมนสายอะไร ตรงวัดตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วผมจะมาเอารีวิวให้อีกรอบนะครับขอบคุณมากครับที่ รับชมคลิป เก้าสิบหก วี นะครับผม แปด เค ครับตัวนี้ครับสวัสดีครับ